ปลาหมึกย่างไม้ 10 บาท ใช้ไม้เบอร์ไหนเสียบดีครับพี่ความยาวเท่าไหร่คลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกท่าน ทุกคนฮะไม้ 10 บาท ทุกอย่างในร้านที่ผมขายปลาหมึกย่างนะที่ทุกท่านเห็นนะครับทุกคนนะผมใช้ไม้เบอร์ 10นะครับแบบนี้เลยนะทุกคนนะความยาว 24 เซนนะครับเวลาทุกท่านไปเลือกซื้อนะครับซื้อไม้นะทุกคนนะพี่หนูใช้ไม้เบอร์ 6 ไม้เบอร์ 8 ได้ไหมได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับข้อเสียของไม้เบอร์ 6 ไม้เบอร์ 8 มันสั้นครับและทำให้ปลาหมึกของเราดูไม่สวยนะทุกคนนะเวลาย่างมันร้อนมือนะครับผมแนะนำให้ทุกท่านใช้ไม้เบอร์ 10 นะครับความยาว 24 เซนนะครับเนี่ยผมซื้อจากแมคโครนะครับชุดหนึ่งเขาจะขายประมาณ10 มัดเนาะรวมกันในชุดหนึ่งประมาณ 139 บาทนะทุกคนนะมันมี 10 ห่อนะครับ1ห่อได้ประมาณ 200 ไม้นะทุกคนนะ150ถึง200 ไม้นะครับประมาณนี้นะทุกคนนะเนี่ยครับปลาหมึกของเราจะสวยเวลาย่างมันจะไม่ร้อนมือนะครับทุกท่านฮะสรุปแล้วไม้ 10 บาทผมใช้ไม้เบอร์ 10 นะครับความยาว 24 เซนนะครับทุกชนิดนะครับถ้าขายไม้ 10 บาทนะทุกคนเนาะไม้เบอร์ 10 ความยาว 24 เซนนะครับทุก